หอมผักกะแยงโอ้ยลืมเอาอันนั้นมานะ ไมโครโฟน ผู้ใดน้อเฮ็ดออมกบ <laughs> ฝนตกกบห้องอบอบ อยากกินออมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาดกวาดสายตา ผักกะแยง ยังโดนหลายปวดขาปวดแข้ง โอ้ยผักกะแยง จากอยู่ใส่นอ สวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้องวันนี้มาผ่านเถ่าแก่พี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยว <laughs> เสียบอีกคือเก่าพี่น้องยุคใจปานใดกระเบือนมา ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเปื่อยมีเอ็นด้วยนะคะ แซ่บพี่น้องแซ่บมาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บคนไป หากินตอดกินคืออย่างนี้ไหม หา
ที่ป่นนี่มันเผ็ดจริงเนาะ
หากินเฮี้ยนมันกินเฮี้ยนมันพี่น้องมันจะไปลงทุน เอ๊ะเอาที่สบายใจ
ต่อจนผ่าขาดไปแล้ว
เผ็ดอยู่ข่อยก็ว่าเผ็ดอยู่
สิไปน้ำบ่
พี่ก็เผ็ด
ข่อยเอาข่อยซะนำไม่ใหญ่
สิพาต่อสิไปน้ำบ่
หึ
สิพาสอดสิไปน้ำบ่
ไปใส่ละ
บอกแล้วแม่
เอ้าเจ้าของสิไปใส่กับปากเรา
อาจจะไปใจในบัดนี้บอกกันอยู่น่ะ
หาบอก
<laughs> ไปใจน้อยคำใจน้อยหัน
สิไปรู้นะบ่
<laughs> คำใจน้อยหันยังวะ
ตอดไปเที่ยงหมองฮีตอดไปค่ำหมองหันดินเนอร์หมองหัน
บอ ขับรถไปแหมไปต่อใจไปคำใจน้อยหัน เอาหยุดนอ
ให้ไปอย่างนั้นต้อง plan ไว้แล้วก็ไปเช่ารถเอ อาร์ บี
เศร้าอะไรเบื้องหนังมันขึ้นไม่อยากไปหรอก เบื้องหนังโนดอาวี่มันขึ้นไม่อยากไปเลย
แบบ แบบเอาแบบ
ลำบากลำบน
เอาแบบไม่ต้องเอาแบบต่อรถเรานะเอาแบบขับไปเลยอ่ะ
อื ม
เอ็นพี่น้องเอ็น
แล้วก็พ่วงรถเราใส่ข้างหลังอ่ะ
รถบ้านบ่
อืมรถบ้านอ่ะ แล้วก็นอนในนั้นเลยไปจอดที่แคมป์
อืม ก็แซ่บ น้ำส้มมากกว่านี้
น้ำสุก
วงไว้ให้สนามป่า
ไม่ใช่หรอก
เอาลอง
อือ
ครับ ถ้ามันผสมกับใส่เอามังหน้าวะ
เอาเอามา
โอ้ยบ้านนั้นสมักเน่าอยู่ครับ
กูนี่แหละ
สมัครแสบเด้ เวียดนามบ่
คำว่าเออคำว่าเอามังหน้ากับน้ำส้มสายชู
เนี่ยมักแบบมากก่อน
อืม มันบ่หมัก
ก็มักทั่วปนพอตอนนั้นเนาะ
เฮ้ย
มันชอบพริกอย่างเงี้ยอร่อย
ถั่วป่นด้วยเหรอ
อุ้ยบ่เข้ากัน
ถั่วป่นมันต้องไอ
ก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะน้ำตก
ใช่น้ำตกเอ่อต้มยำ
โอ้ย สมแล้วสมแล้วยำสองมาพอแล้ว
ทำไมต้องกินคือผัก กินหมูบัว
โอ้ชุดชุดชุด
กินคือผ่า <laughs> ผ่ามันปลา
เห็นบ่ปะเนี่ย
ต้มรสสมบ่
บอกแล้วหมอลำลำผิดเรื่อง
บ่ ต้มแล้ว ส่วนใจสองอันมัน ไปไปมาแล้ว โอ้จะกินสองถ้วยไปนะ
ตัวเดียว
ขนาดหน่อยหน่อยนี่นี่ ไงขนาดหน่อยหน่อยนี่นี่
เนี่ย ก็ว่ามันหน่อยๆละ มันคือหลายแท้
มันมาใส่คืออะไรสิ <laughs> จืดยำมันเกินอืด
เส้นมันอืด
เส้นมันจ่อยไหมมัน ไม่ต้องบอกเราหยอบร่อนหน่อยมัน
เส้นเหลืองอะอร่อยไหม
แซ่บอยู่ ผัดก็คือแซ่บ
ผัดไอ้นั่นอะ กุยซีเมีย
แม่มักสมๆตัวหนักก๋วยเตี๋ยว
แต่ถ้ากินสมมะนาวอยู่หันเนี่ย
แม่เนี่ยกินสมมะนาวพวกก๋วยเตี๋ยวหมูเขาใส่ผักเน่านี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ มะนาวก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาว
เออ ใส่มะนาว
นี่มันก๋วยเตี๋ยวอย่างคะ โอ้ บอกแล้วหมอลำลำถือมาเลย หมอลำลำถือ
หืม
ลำถือ
ไปยังไงครับ เนื้อเปื่อย
ยางออก
อยากตายเหรอ
ฮ้อนละ
อีมินเนาะสมัยตะกี้เนาะเฮียตาเฮียตา
อ่านี่ใครชอบมะนาว มะนาวเปรี้ยว
เส้นมีมันต้องน้ำน้ำใส
มันต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู
ๆอือฮึ
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เผ็ดน่ะ ไปมื้อนั้นก็ลืมซื้อพริกอันพริกป่นมา ผสม มันเผ็ดอัน ซิลลีนโพดมันเผ็ดบ่แซ่บ
มันหวานน้ำมันปะค่ะ
หึ มันเผ็ดอันนั้นโพดมันเผ็ดบ่แซ่บพริกป่นนั่น
ถ้ากินสองถ้วยบ่ได้ บ่หมด อากาศร้อนๆมันต้องสดน้ำอากาศหนาวๆต้องสดน้ำบอกยากบอกซ่าเดี๋ยว <laughs> บอกผิดอยู่เลย
นั่งกินทั้งนอกเลย
เอาคนสวย
ไปกับแม่
คนสวยบอกว่าเป็นเป็นนะ
เดี๋ยวเอาอีก หลาย
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาสิอัดเถียดพี่น้องอัดเถียดด้วยอย่างไรชีสเค้กกว่ายาย
ชีสเค้ก
ชีสเค้กแก้มเม็ด
ทำสองถาดอีกถาดหนึ่งให้เอากลับบ้านไปให้แป้งกับไอ้นั่นด้วย
กิน ซิมดูซิอัดเถียดพี่น้องอัดเถียดหมายถึงตบตูดนะคะตบตูด <laughs> ตบตูดด้วยชีสเค้ก แซ่บตัวเหรอยาย
เดี๋ยวป้าเอาไอ้นั่นก่อน ผ้าขนหนูไหมหรือไม่ต้องหรืออย่างนี้ก็ได้พอละ
มันสีดำ
ตบตูดด้วยขนมหวาน ชีสเค้ก ออกสมๆในแซ่บรสชาตินี้มาก
เติมถาดหนึ่งเอาไปให้นะไก่แป้ง แบ่งกันกิน
เขาไปใส่บุ๊
กินวนไปพี่น้อง
งานเขา
เขาพกกระเป๋าไป ทำไมอ่ะ
อืม
เขาพกกระเป๋าหลักไป
ไม่ได้ไป
เอาวันนี้วันอาทิตย์
เสื้อผ้ามั้ง ไม่ได้บอกว่าไปไหนเนี่ย
ก็เปิดแม่แหละ ก็หลายไหลสดหลายหลาย
เปิดมั่ง เปิดมั่งอะไร เปิดโลกคืออยู่แค่ผู้เดียวนะ ตีดากอยู่แค่ผู้เดียว ห่อไหม
เอาหวีวะฮะน่ะ
หมูแดงเหรอมา
ไหนเอาหวีเหรอ
อากาศห่อมั้ง
บอกมันเลยใส่หวีใส่หางอย่างเดียว
หางอะไร
หางแตง
นึกว่าเอาหวีหางอ่ะ
นี่ไงไม่ได้หวีหางไงหางหางแตง
เอาเหรอ
หางด้วยกัน
เอาเบอร์ป่ะเอาเบอร์ป่ะ
แค่นั้นก็อิ่ม
ผมเยอะมันจะเอาสองสองอันไหม เอาติ๊บหนีบสองอันไหม
อันนี้แบบก็ก็แบบสีเรา
ที่เราไปออกกำลังกายไป
ฝุ่นหอออกกำลังกายที่เราไปยางโหลด ปั่นจักรยานโหลด
ไม่ไม่กินอยู่บนป่า
มันเป็นแนวหนีบอันอัน
ถุง
อันนั้นแนวหนีบถุง
ใส่อยู่
เป็นแนวหนีบถุง กีบป่าอยู่ในห้องห้องน้ำก่อนเอากีบปะ
โอ้ยหอนไปเนาะ
อยู่อยู่อ่ะ
จะออกไปข้างนอกกัน ออกไปข้างนอกก่อน
ปิดอันนี้แหม
หอมผักกะแยงผู้ใดน้อยเอ็ดออมกบกินข้าวแล้วก็ร้องเพลงพี่น้องก่อนกินก็ร้องเพลง
มันมี ปลั๊กอยู่อันสวิตช์อยู่หั่นเห็นบ่อันที่อันอันอันที่หนึ่ง
ฝนตกกบห้องอบอบ
yeah.
อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาดกวาดสายตาหาผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้งโอ้ยผักกะแยงจากอยู่ใส่นอ โอเคพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายปุนปุน
เอ้าคือสั่น คลิป
เดี๋ยวสมัครเป็นที่ไม่ทำงาน เอฟ ซี เอฟ ซี เครือข่ายคอมเพนพี่น้อง ว่าคลิปคือสั่นทำไม เอ๊ะ